ชื่อ หลวงพ่อถามหรือให้หนูบอก
ชื่อดัง
ศิรินยพรพิมพ์ชัยภูมิ
ๆสิรินยพร
พิมพ์ชัยภูมิค่ะ
ปัญหาชีวิตมีอะไรบ้าง
ก็ปวดข้อปวดกระดูกสุข
สุขภาพไม่ดีเลย
จ้า
ปวดตรงไหนบ้าง
ตามข้อค่ะส่วนมากจะเป็นตามข้อแล้วบางทีก็แถบต้นคอ
ตามข้อตามกระดูกใช่ไหม
ค่ะค่ะ
ทั้งตัวหรือเปล่า
ก็บางทีก็ทั้งตัว
บางทีก็ทั้งตัวเลยท่านเทวดาเขาปวดมากี่ปีแล้ว
ก็หนูก็ทำงานขายของมันก็ปวดอย่างเงี้ย
ปวดมากี่ปีแล้วคำถาม สิบปียี่สิบปี
ก็สิบปีนะ
จะสิบปีแล้วปวดมาเป็นเวลานานอ่าเรื่องที่หนึ่งสุขภาพไม่ดีเรื่องที่สองมีอะไรบ้าง
หลุดแท้งหลุดลูก
มาเรื่องที่สองปัญหาชีวิต
ปัญหาทุกอย่างเลยค่ะติดขัดการงานการเงิน
การงานการเงินติดขัด
ค่ะ ปัญหาในครอบครัวก็ติด
ขายของก็ไม่ค่อยดีเหรอ
ไม่ค่อยดีตอนหลังๆไม่ค่อยดีค่ะ
ขายของก็ไม่ดีเงินก็ไม่เข้า
ค่ะมีแต่ออกแล้วเป็นหนี้เขา
มีแต่ออกไปหนี้ด้วย
ค่ะ
เออ ถูกหักหลัง
ค่ะเยอะแยะ
ไปทำอะไรกันถึงหักหลังกัน
ก็หนูซื้อขายกันนี่แหละค่ะก็มี
เราของไปขายเขา
ซื้อเข้ามาขายหนูขายข้าวแกง
ซื้อเขามาขาย
ค่ะ
แล้วปรากฏว่าขายไปไม่ได้เงิน
ก็ไม่รู้มันไปยังไง <laughs> ขายไปขายมา
ไม่ได้เงิน
ไม่ได้เงินก็มีตัวเลขโดนลูกน้องหักหลังมั่งอะไรมั่งเยอะแยะซื้อขายกันก็มีเยอะแยะเงี้ย
อ่า เป็นหนี้เป็นสินถูกโกงเงินการงานการเงินติดขัด นี่คือปัญหาชีวิตสองอย่าง ครอบครัวเป็นไงบ้าง
ไม่ดีเลย
ครอบครัวก็ไม่ดีคุยกันไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่องคุยสองสามคำก็ไม่ได้
คุยภาษาไทยไม่รู้เรื่องกันแล้วนะเวลานี้ สามเรื่องที่เป็นปัญหาใหญ่ เกิดจากอะไร เด็ก
เด็ก
กี่คน
หนูคิดว่าคนเดียวแต่จะสองหรือเปล่าหนูไม่รู้
ไม่มั่นใจแต่ว่าไม่ได้ไปทำแท้ง
ค่ะ ไม่ได้ทำหลุดค่ะ
เป็นธรรมชาติ
ค่ะ
ท่านเทวดามีเด็กหลุดตามธรรมชาติไม่มั่นใจว่าหนึ่งหรือสองกุมารมีแน่นอนใช่ไหม
คือเคยเอามาไว้ที่บ้านแล้ว
กี่องค์กี่ดวงวิญญาณ
สององค์
อีกสององค์อ้าว สองรายการแล้ว และเข้าพิธีพานยักษ์ด้วยเปล่า
เคยเข้าค่ะ
กี่ครั้ง
ครั้งเดียว
ครั้งเดียวนั้นหรือยัง
นานหลายปีแล้วค่ะ
ตั้งแต่เข้ามาดีไม่ดี
ก็แถวนั้นน่าจะดีนะมาหนูเพิ่งมาแย่ปีหลังๆมาเนี่ย
เพิ่งจะมาแย่ตอนหลังนี้
สองสามปีหลังเนี่ยค่ะ
สองสามปีแต่เข้ามาสิบปีแล้ว
ค่ะน่าจะถึงน่าจะถึง
อ๋อ ท่านเทวดา เด็กสองคนกุมารสองเข้าพานยักษ์ทั้งหมดเกี่ยวข้องทำให้การงานการเงินติดขัดสุขภาพกระดูกปวดข้อปวดตามตัวทั้งหมดหรือเปล่า
ท่านเอ๋ยขอเตือนก่อนเลยแหละหนา หากผู้ใดจะร่วมงานสวดพานยักษ์คราให้คิดก่อนหนาแหละท่านแล อันสวดพานยักษ์แหละท่านเอ๋ยเป็นการไล่ผีเลยนั่นแหละหนายิ่งตัวเรามีเด็กในตัวนั่นแหละครายิ่งทำให้เด็กหนาปวดและเจ็บทรมานยิ่งเพิ่มความแค้นอันมากท่าน ยิ่งเห็นการเพิ่มทวีคูณนั่นแหละหนาเหมือนฆ่ากูไล่กูแล้วสิครายังเอาคาถามาฆ่ากันอีกแล ทำให้เด็กเพิ่มคูณความเจ็บช้ำทำให้เด็กโกรธเคืองกันนั่นแหละหนาเจ้าจึงชีวิตไม่ค่อยมีค่าแหละคราเดือดร้อนกันหนาไปทั่วหน้าแหละท่านแล
เข้าไปสวดเพื่อจะไล่สิ่งอัปมงคลออก ก็มีสองอย่างของที่อยู่ในตัวเรา ก็ถูกขับไล่อาจจะโกรธแค้นอันที่สอง สิ่งอัปมงคลอยู่ในตัวชาวบ้านไล่จากบ้านโน้นมันก็มาหาบ้านเราเธอก็เป็นที่รองรับสิ่งอัปมงคลด้วยใช่ไหมท่านเทวดา
ใช่แล้วท่านเอ๋ยลองนึกภาพเลยนั่นแหละนะนึกถึงต่างคนมีผีในตัวคราถูกขับไล่ออกมาแหละท่านแลด้วยคาถาทำให้ทรมานเจ็บแสบร้อนตัวกันใช่ไหมท่านวิ่งจ้าระหว่างกันนั่นแหละหนอพอจะซุกตัวใครได้ก็เอาแหละพอนี่แหละหนอจะเพิ่มความนั่นแหละ
พูดง่ายหนูออกจากบ้านเราก็ไปอยู่บ้านเขาหนูบ้านเขาถูกไล่ก็มาอยู่บ้านเราตามนี้อ้าวท่านี้รู้ปัญหาแล้วจะขอแก้ไขจะทำอย่างไรได้บ้าง
ถ้าใครหนอได้สวดพานยักษ์แล ให้รู้แท้สวดมนต์ภาวนาหนอศีลห้าควรมีครบกันแหละพอให้สวดมนต์หนอปกป้องกันนั่นแล
ต้องมีศีลห้าไหว้พระสวดมนต์ปฏิบัติธรรมตลอดไปเข้าใจเปล่า อ้าวทีนี้จะทำอย่างไรได้บ้างให้ปัญหาที่มีอยู่ลดน้อยถอยลงและก็หมดสิ้นไป
ควรแก้ไขด้วยการรักษาศีลถ้าไม่สิ้นมีเด็กนั่นแหละหนอควรต้องแก้ไขให้เด็กไปเกิดพอนี่แหละหนอทางแก้ที่ถูกไง
เด็กทั้งหมดกี่คนที่หลุดออกไป
ตอนนี้ท่านเอ๋ยเห็นกันเลยเป็นสองนั่นแหละนะเห็นเป็นสองนั่นแหละครับ
กุมารอีกสองเด็กอีกสองรวมเป็นสี่คนอ่า
ใช่แล้วท่านเอ๋ยมีกุมารเลยด้วยนั่นแหละนะอยู่ร่วมด้วยกันนั่นแหละครับเห็นเป็นเช่นนั้นหนาแหละท่านแล
อ้าว ต้องใช้เวลากี่วันเพื่อจะให้ดันบรรดาดวงวิญญาณทั้งหลายไปเกิดเลย
เด็กสองคนใช่ไหมท่าน
ใช่แล้วเพีย
สามสิบวันนั่นแหละหนอกุมารอีกสองใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
อีกยี่สิบวันนั่นเอ๋ย
รวมเป็นห้าสิบวัน จะพร้อมเมื่อไหร่ทำหรือเปล่า
ก็ทำค่ะ
ทำเมื่อไหร่จ๊ะ
ก็เนี่ยหนูเตรียมตัวมาเลยค่ะ
เดือนหน้า
พร้อมเลยครับ
พร้อมเลย
พร้อมวันนี้เลยเหรอ
ครับผม
อ้าวท่านเทวดาเขาพร้อมเลย รีบแก้ไขให้จบสิ้นไปเด็กชื่ออะไรเอาอะไรบ้าง
หรือหรือ หรือแบ่ง
แบ่งไม่ได้
แบ่งไม่ได้
ต้องทีเดียว
ชายและหญิงกันเล่าแล
พอรู้ไหมที่หลุดออกมา
ไม่รู้ค่ะ สองเดือนครึ่ง
ไม่รู้เลย
ค่ะหลวงตา
ชายกี่คน
พี่กุมารเป็นชายหนูเป็นผู้หญิงสองคนค่ะ
สองหญิงกับสองชาย
ค่ะ
สองชายเป็นกุมารสองหญิงเป็นลูกแท้
ค่ะ
อ้าวปวดกระดูกปวดตามตัวใครเป็นคนทำต้นเหตุ
ก็หนูค่ะ
<laughs> บ่เกี่ยวอะไรเป็นหลุดเองนะก็ไม่ได้ฆ่าเธอ
ก็หนูก็ไม่ได้ฆ่าใครค่ะพวกหนูซ้อมกันเองต่อยกันเอง
อ๋อกระโดดกระทืบกระทืบเล่นกัน
ทะเลาะกัน
ค่ะ
ไป
ค่ะ
เอาเอาร่างกายเขาเป็นเวที
ค่ะ
อ๋อ ทั้งหมดสี่คนสี่มุมตะลุมบอลกัน
ค่ะ
มันก็เลยไปปวดทั้งตัว
ใช่ค่ะไม่มีอะไรทำ
อ้าวดูสาเหตุแล้วแล้วการงานการเงินทำไมติดขัด
ก็พวกหนูเองอะค่ะ
อ่า ไม่มีความสุขเลยที่บ้านทะเลาะเบาะแว้งเกี่ยวอีกหรือเปล่า
เกี่ยวค่ะ
ครบทุกรายการ
ค่ะ ไม่โกหกค่ะ
สองหลุดสองกุมารสร้างปัญหา
แน่นอนค่ะ
อ้าว โอเคบอกชื่อมาเขาพร้อมจ่ายแล้ว
ค่ะ
ชื่อ
ขอขอของาค่ะ
กขอคงอ โอเค
จะได้กวดน้ำได้ง่ายๆค่ะ เดี๋ยวไปที่แม่ใหม่แล้วแม่ตั้งให้ใหม่ค่ะหลวงตา
กินอะไร
นี่ค่ะ
บอกมา
กินก๋วยเตี๋ยวกินส้มตำไก่ย่างค่ะ กินข้าวเหนียวด้วยนะคะ
โอเค
แล้วก็กินข้าวขาหมูก็ได้ แต่ชอบที่สุดคือก๋วยเตี๋ยวกับส้มตำค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวกระท่อมตำ
ค่ะ
โอเค
กินได้ทุกวันไม่เบื่อค่ะ
กินอยู่ประจำ
เรียบร้อย น้ำหนมร้านโชห่วยใกล้บ้าน
ไม่มีค่ะ
<laughs> มี
มาร์ทมีป่ะ
ฮะ
ไม่มีค่ะ
มินิมาร์ท
มันสะดวกติ้งนอง
ไม่มี มีที่บ้านนู้น
อ่า
ไม
น่ะมี
่
เช็ด
เดี๋ยวนี้เขามีปิดมีติดแอร์แล้ว
มินิมาร์ทติดแอร์
เขากำลังขยายกิจการกันไป ส่งเสริมอุดหนุนหน่อย
ค่ะ
ไปหาโชห่วยใกล้บ้าน เข้าใจป่ะ
จ้ะ
ตามนี้จะได้ช่วยกัน ทำให้เศรษฐกิจชาวบ้านดีขึ้นหน่อย
ค่ะ
ตามนี้อ้าว
ตรงไหนก็ได้ค่ะขอให้หนูได้กินอ่ะ
อ่าเขาได้กินอยู่แล้วเขาก็ต้องเลียนแบบกันอยู่แล้วแหละเขาต้องไป
อ่ะ แล้วมันจะอร่อยเหมือนกันนะคะ
แน่นอนดีด้วย
แน่นอนและดีด้วย
เออ เขาต้องทำคุณภาพอยู่แล้วเขารู้ว่าคู่แข่งเขาไปขนาดไหนเขาต้องแก้ไขก็ได้ขนาดนั้น
ค่ะ
อ้าวเสื้อผ้าอะไร
เสื้อผ้าหลวงตาหนูอยากได้ชุดนางฟ้าน่ะ
สองนางฟ้า
ค่ะ แล้วก็ชุดเด็กผู้ชายสองชุดค่ะให้พี่กุมาร
สองเด็กชาย
หลวงตาหนูอยากได้นวมอ่ะ
อยากได้นวมครับ
นางฟ้าไปใส่นวมต่อยกัน
หลวงตาเวลาเป็นนางฟ้าก็เป็นเวลาเป็นนักมวยก็เป็นนะ
เอานวมสองคู่เอามันต่อยกันเอง
ใช่ นางฟ้ามันจะได้เข้มแข็งอ่ะ
นวมเด็ก ชุดเด็กนางฟ้า
ค่ะ
เจ็ดขวบ
ค่ะ
ชุดเด็กผู้ชายเจ็ดขวบ ประมาณนี้
เวลาเวลาเราต่อยมวยเราก็ถอดชุดนางฟ้าออก
อ่าโอเค
ไม่งั้นต้องเอาชุดลำลองเลยดิ
ก็ได้เสื้อกล้ามก็ได้
อืมเกงขาสั้นเสื้อกล้ามเนาะ
ใช่
อ้าว นวมสองคู่
ใช่ค่ะ
ตามนี้
ฝึกให้ร่างกายแข็งแรง
โอเค
ใครมาหยามเราไม่ได้นะหลวงตานะคะ
เรียบร้อยปล่อยสัตว์
ไปค่ะ
เอาอะไร
ปลาหาผมสองโลหกสองตัวปลาไหลสิบตัวพอแล้วค่ะ
ขมสองโล กบสองตัว
ค่ะ
หลายสิบตัว
ค่ะ
สังฆทาน
สังฆทาน
สี่
สี่ชุดอ่ะ
ส สองชุดหรือสี่ชุด
สี่ชุดอ่ะ
ไหวไม่ไหว
ไหนอ่ะ
ไหวค่ะ
ไหวโอเค ทุกอย่างได้ตามข้อตกลง
ค่ะ
เริ่มงานวันนี้เลยใช่ไหม
หนูก็ว่าอยากบวชวันนี้เลย
เย่
ไปหาข้าวของก่อนใช่ไหมหรือไง
หาข้าวของก่อนก็ได้นะ
หาข้าวของก่อนแล้วก็ กลับมาเริ่มสตาร์ทเลยวันสองวันนี้แหละ
จะกลับมาไหมคะหลวงตา
กลับเดย์ไม่กลับไม่ไหวแล้วนี่
บวชเลยพรุ่งนี้รับศีลเลย
แต่เอาเสื้อผ้ามาแล้วแต่ต้องไปหาของที่ต้องมาก่อน
ไปซื้อทองให้
อาจจะไปปรึกษากัน
เออบิ๊กซี
ค่ะ
ตามนี้
อะไร
โอเค
ใส่
ค่ะ
ไปได้
มันจะเลี้ยวรถหนีเลยว่ายไปแล้วหลวงตา
เออเขามาแล้วเขามุ่งมั่นแล้วเนี่ย
แล้วมาบอกว่ามองไม่เห็นป้ายเลยกลับบ้านเลยอ่ะ
<laughs> ไม่ได้
จบเลยทีเนี้ยหลวงตา
ไม่ขนาดนั้นหรอก
ไม่ไม่ไปแล้ว
ก็เองไปเจาะยางเลยไง
นะ
ไปเจาะลางยางใช่
จอยางเลยนะ เออพี่ก็ฉลาดนะ พี่เขาบอกให้หนูไปจอยางเลย
ไม่ต้องไปไหนแล้ว
ก็เลยวัดนะ
เลยเจาะ
เดี๋ยวไปจอเดี๋ยวรถวิ่งไม่ได้ยุ่งตายหาเลย
มันจะได้กลับมาไงคะ
ไปซื้อทองมา
อ่าเงี้ยไปรีบจัดการตามนี้ทุกคนจะได้ไปเกิดแล้ว
ค่ะ
ชีวิตจะได้ดีขึ้น
นั่งหลวงตาทุกอย่างมันจะได้ชัยโยโหหิ้วอ่ะ
ใช่แล้ว
ก็อยากไปอ่ะมันจะได้ชัยโยโหหิ้วสักทีอ่ะ
อ่าเขามาแล้วเขาเขาตั้งใจมาแล้วเขาคงไม่
มันเหมือนต่อยแชมป์มวยได้แชมป์อะค่ะมันจะได้ชัยโยโหหิ้วอย่างเงี้ย
อ้าว
อ่า
ค่ะหลวงตา
ได้แน่นอนนางฟ้าไปต่อยมวยบายบายไปได้
เนี่ยหลวงตามันฉายาสวยงามนะนางฟ้าต่อยมวยอ่ะ
เออ
ฟังดูแล้วมันน่าค้นหานะคะหลวงตา
น่าว่าอ๋อมัน
นางฟ้าทำไมต้องมาต่อยมวยทำไมต่อยมวยแล้วต้องไปเป็นนางฟ้าค่ะ
เอ่อ นักชกนางฟ้าอ่าตามได้
ค่ะ โอ้นักชกนางฟ้าเหรอคะ
น่าจะจริง
เออดีแล้ว
ไม่ได้เลยหนูจะเปิดค่ายมวยเลยค่ะ
ดีแล้วดีแล้ว
อืม
แล้วก็
ก็ตีกันไง
อ่อนนุ่ม
เราชอบกิน
ใจอ่ะ
อ่อนนุ่มแต่เ
ส้มตำ
เข้มแข็ง
ขาเรียก
นั่นแหละ
อะค่ะ
เออ
ก็
หลวงตา
แต่รุนแรงเออ
ก็เรากินไปเขาก็กิน
ใช่อ่ะ
ไก่
เลยเรา
เข้มแข็งอะค่ะ
ย่าง
ใช้ได้ใช้ได้
เนี่ยที่เรา
ค่ะ
อาจ
ชอบกินเอา
เนี่ย
นางฟ้า
จะเป็น
ให้เขาเลย
นักชกนักชกนางฟ้าค่ะ
เนี่ยสังเกตดูเลยเนี่ย ได้ได้เลย
อาจจะเป็นอาจจะเป็นเขาเรียกค่าเอ่อรสนิยมใหม่
ค่ะ
ดูอ่อนดูอะไร
ใช่เด็กสมัยใหม่ นี่ก็ชอบแบบนี้ค่ะหลวงตา
แต่ว่าต่อยเป็นเตะเป็นถีบได้
ใช่ ใช่ตัดเสร็จแล้วเราก็ไปใส่ชุดสวยๆเซลฟี่ในร้าน
ไปหลอกไปหลอกเขาอีก
อาหารได้
อ่า bye bye ไปได้แล้ว
ได้หลวงตา เขาเรียกว่ารูปลักษณ์ในอีกมุมมองหนึ่งของเราเราสามารถที่แสดงความสามารถของเราออกได้ทุกด้านนะคะหลวงตา
<laughs> โอเคโอเค
เราจะอ่อนนุ่มก็ได้อ่อนหวานก็ได้ใส่บิกินี่ก็ได้หรือเราจะใส่ชุดนักมวยก็ได้
เออ โอเค อาจจะเป็นเขาเรียกอะไรแบบเป็นแฟชั่นใหม่
ได้ค่ะ
ดูสวยงามแต่ว่า ต่อยเป็นเตะได้
ใช่ ใช่
อ่าตามนี้
ใครอย่ามาหลอกฉันเชียว
<laughs> จะได้จะได้
ค่ะ
บายบายไปได้
ได้หลวงตาหนูลาหลวงตาก่อนนะคะ
โชคดี
ลาหลวงตาค่ะ
ไปได้